เป็นไดแน่ไลฟ์มื้อ ไลฟ์สดมันคนหลายบ่
มื้อไลฟ์สดบ่ครับอาจารย์ มื้อไลฟ์ที่ผ่านมาว่าหั่น
อืม
ก็พี่น้องก็เกือบพันนี่แหละ ครับถือว่า มันเป็นไลฟ์แรกเนาะเพิ่นก็สิห่างแหน่จักหน่อยก็
ตั้งแต่พัด
ถือว่าโอเคอยู่
เฮ็ดมาคือเราก็สิเริ่มไลฟ์แรก
แม่นครับ เราก็เริ่มไลฟ์แรกเมื่อกี้ วันนี้ก็ ไลฟ์ใหญ่วันที่3ก็สิ ไลฟ์ใหญ่ กำลังเก้ากันอยู่
วันที่3ที่ฮอด
ครับผม วันเสาร์ที่3เสาร์หน้า
เจ้าหน้า
ครับ3 สิงหา ถือว่าเป็นเทื่อแรกพาลูกสาวมาทั้ง ศิลปินก็มานี่ก็ต้องมา กับเพิ่นตลอดทุกคน
แม่ก็คือยังบ่ทันได้เฒ่า
<laughs> แม่คือแต่บ่ทันเฒ่า
บ่ทันอยากเฒ่า
<laughs> บ่ทันอยากเข้านะ <laughs> บ่ทันอยากเข้าโอ้เป็นเพลงได้เด้บ่ทันอยากเข้าอาจารย์
อืม
<laughs> บ่ทันอยากเข้าแม่นเด้ล่ะ เพลงนี้เนาะ
เขียนชื่อเขียนปีเดือนวันเกิดใส่สมุดปากกา
นี่ล่ะเขียนชัดๆเด้อ ชัดๆชื่
ก็ชื่อเจ้าของเกิดมันนั่นล่ะ
อน้ำชื่ออีหลีนั่นล่ะแล้วก็ชื่อน้ำพร้อมแล้วก็ วันเดือนปีเกิด <laughs> ตัดผมใหม่
ผู้ใดล่ะ
เนี่ยผู้ใดมาแม่อย่ามาพี่ <laughs> ผู้ใดมานะผู้
แล้ว
ผู้ใดนี่มานี่
ปู่จำบ่ได้
<laughs>
<laughs> รายงานตัวดู
เลขาผู้ใหญ่บ้าน <laughs> มือปืนผู้อารักขา
รายงานตัวดู
ครับ
อืม
ผู้ใดบอกเพิ่นเนี่ย
ผมตลกเสี่ยวอ้อม เพชรลำเพลินครับ
<laughs> เสียวเป็นเพิ่นครับ
เดี๋ยวออกเดี๋ยว
นี่แหละครับตัดผมไหมเจ้าอ่ะหรือเสียวอ่ะเอิ้น อันไปน้ำผู้ใหญ่บ้านที่เอิ้นว่าเจ้าอ่ะ
แม่นอยู่ติ
นี่ละ
แสดงว่าปู่จำบ่ได้รอเก่าบ่
เลย
โอ้
คนละคนที่กับอยู่สาวน้อยเด้
ครับคนละคนครับ
คนละคนเนาะ
เดี๋ยวมาใส่คือออกเสียคือกัน
อ้าว อ่า
พูดแล้วพูดตังให้พุ่นน่ะ
อันออกแท้ออกปลอมบ่นี่
อันนี้ออกความครับ
เออ
อันนั้นเดี๋ยว
เอา
เอามาเอาลูก
โอ้ คนละคนพอกินยาตัวใหม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นคนใหม่
ให้พ่อด้วยนะให้พ่อ
อันลูกมาให้พ่อ อยากมาพี่ เอ๊ะ
โทรมาแล้ว ทั้งสองเครื่องเลย
ไป แม่
คุณแหลม เอามา
มาถึงพ่อถึงแม่ล่ะยกเข้ามาพี่ก็ได้ครับตามพี่หลามาพี่กันใกล้ๆน้องหมิว
พูด พ่อไปนั่งถึงบุญให้แม่นั่งถึงพี่ก็ได้
นั่งพี่ก็ได้มาอยู่
เอา พ่อแบบไทย
เป็นอย่างเงี้ย
อยู่ บ้านใดก่ออำเภอใดก่อ พ่อว่าเรียน
วานอนครับวานอนนิวาสสกลนครครับผม
ว่านอนเต
ครับผม
ลัดมาทางศรีธาตุนี่ตัวแม่
บ่ครับออกมาเส้น กุมภาวาไหมครับ
เส้นกุมภาวา
แม่นครับมันเป็นเส้นถือว่ายุคนี้มาแต่เส้นนี้แหละครับมาเส้นขอนแก่นมันออกมาเส้นนั้น
มากุมภาวามานี่ติ
แม่นครับออกกุมภาวามาบ้านเกิงครับ
เครื่องหมองสอดออกบ้านนั้นทางออกมาจาก ห้วยเม็กกาฬสินธุ์ห้วยไอ้อิหยังเขาเอิ้นทางไป คำชะโนดอำเภออิหยังก่อน
โอ้อันนั้นบ้านดุงครับ
บ่แม่นอันนั้น
เส้นน้องเม็ก
หนองหานหนองนี่ติ
น้องหานนี่ล่ะครับ
โอ้อันหนองเม็กครับ
บ้านน้องเม็ก
มันมาแยกหนองเม็ก
มันมาตัดเขาหม้องกุมภาวาหม้องสามแยกไฟแดงเห็นบ่
แต่ว่าบ่เข้าเส้นนั้นครับเข้าเส้น เข้าหนองหานนะครับหนองหานออกมากุมภาวาเลย
โอ้หนองหานกุมภาวา
ครับ
มันแล่นง่ายกันอยู่เนาะทางพุ่น
ครับเขาเจ้าก็ขยายทางถือว่ากว้างเติบแล้วครับซุมื้อ
สาธุ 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 ธัมโม โต โลเก ธัมโม โลเก ธัมโม โต โลเก สุธัมโม โต โลเก ธัมโม โต โลเก โต โลเก ธัมโม โต โลเก สุธัมมา ปริสมิง สัพพะเมสุนันตุ ธัมมัสสะ ทักขิณา สัพพะธัมมัสสะ กโรมะ ธรรมัสสะ กโรมิ ท่านจงขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดา ทุกพระองค์จงเสด็จลงมา ขอให้ท่านจงศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์สัจจาเดชานุภาพ สามารถดลบันดาลให้ข้าพเจ้าผู้อธิษฐานจิตทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาทุกๆองค์ ที่ปกปักรักษาผีพระเมรุก็ดี มาช่วยเป็นพลังบารมีให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำสิ่งใดก็ขอให้เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาลูกหลาน ก็ขอให้อัญเชิญ สวัสดีครับปู่
อืม
ครับผม
เป็นไ
พอดีมื้อนี้ลูกหลานนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อืม
เสี่ยวกับ ทีมงานนะครับมื้อนี้เอา ลูกสาว ศิลปินใหม่มา ขอบมาเรามาหาปู่นี่แหละครับมื้อนี้ก็มื้อสันวันดี
อืม
ก็มาทั้งคุณพ่อคุณแม่ของน้องเขา
วันเฟืองวันฟู
ครับวัน
วันฟูวันดีวันงาม